สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า พ้อกันคือเก่ายามมื้อแลงค่ำๆ หลังจากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วแล้ว ก็สิพาพี่พาน้องเลาะหน้าเวทีจักหน่อย
ไปทำงาน ทำงานใกล้สิ้นเดือนแล้ว
แม่ติ่งหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทางอัน คอสตูมเพิ่นก็กำลังสิลงสิ่งลงของ เสียบขอกเสียบขน หน้าที่ไผหน้าที่มันที่ได้รับมอบหมายเนาะพี่น้องเนาะ หน้าที่แม่นุ่ยก็เรียบร้อยแล้ว บ่ได้ขาดตกบกพร่องหม่องใด บ่ได้เสียเวลางาน เสียเวลาการเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้บกพร่อง นึกว่ายูทูบนอนหลับเบิดแล้ว ขวัญใจแม่หนุ่มแม่นุ่ยยังยืนอยู่นี่ โบวัชระ อ้าว ชั้นเต็มไปอยู่ทางใดน้อมื้อนี้ เราอันเขาไปรับออกจากโรงพยาบาลมื้อนี้ ไปนอนอยู่ทางไหนอยู่ แม่นุ่ยถามข่าวว่าไคแน่แล้วว่าซั่น บนเวทีเฮาก็ตอนนี้ วัชระ
โอ้ย ได้กินอีหยังน้อยเนาะ ได้กินรถบ่
ป๊าด คุณแม่
เคลียร์ผู้นี้ก่อนนี่ แม่มาจากไหนเนาะครับนี่เนาะ
ค่ะ มาจากบ้าน
บ้านใดเนาะ แม่อยู่บ้านใด
บ้านโพนค้อล่ะค่ะ แต่
แม่นอยู่บ่ จำชื่อบ้านเจ้าของได้อยู่บ่
อยู่คุ้มวัดค่ะ
คุ้มวัดทางไหนอีก เอาดีๆ เด้อแม่เด้อ อย่าว่าชื่อบ้านผิด เอาดีๆ เด้อ
ค่ะ อยู่บ้านโพนค้อนี่ล่ะค่ะ
แม่มาเบิ่งหมอลำบ่
จ้า ปูสาดไว้แล้ว
ไสละสาดไหนพื้นแม่
อันพู้นกลางๆ
อย่าซี้ไปทั่วทีปเด้
เอา บ่ได้ทั่วทีป
ไปหาย้ายสาดไปบ่ได้
บ่ได้ย้าย จองไว้แล้ว
ติ
ค่ะ
มาหาผู้ใดมื้อนี้
มื้อนี้มาหาโบค่ะ
ติ
เป็น FC โบวัชระ
เป็น FC แม่นบ่ เพิ่นเป็นผู้จั่งใด
เป็นขวัญใจผู้หล่อๆ เว้าม่วนๆ เนาะค่ะ
ติแม่
บ้านเพิ่นอยู่ทางมุกดาหาร ขวัญใจแม่นุ่ยขนาดเลย
ขวัญใจแม่นุ่ยนี่ เพิ่นว่ากินข้าวครัวอยู่บ่แม่
มัก เพิ่นกินเป็นบางครั้งค่ะ
แน่ เพิ่นคือฮู้ปานนั้น ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดครัวบัดนี้
ฮะ เอาก็เบิ่งในคลิปเนาะค่ะ
โอ้ นึกว่าแม่นสิโป๊ะ แต่ว่าเพิ่น
เบิ่งในคลิป
ว่าหรือจั่งแนะนำเจ้าของว่าอยู่บ้านโพนค้อ บัดใดคือไปเฮ็ดครัวซั่นเด้
เอา แม่นุ่ยก็เป็น FC สาวน้อยคือกัน แม่นุ่ยก็เห็นเบิ่งในคลิปค่ะ คนละนุ่ย
อันนุ้ยเฮ็ดครัวอีกผู้หนึ่งเนาะอันนี้แม่นุ่ย
จ้า
จ้า บ้านโพนค้อ
ค่ะ คนเฮ็ด นุ่ยเฮ็ดครัวเพิ่นบ่ได้ผู้ดีปานนี้ดอกค่ะ เพิ่นบ่ได้งามจั่งซี้หรอกค่ะ
เพิ่นเฮ็ดหยังนะแม่
เอ้า เดี๋ยว ผู้ใด
เคลียร์ก่อน
ผู้ใดเอิ้นฉันนั่นน่ะ
เพิ่นเฮ็ดต้น ปลูกต้นไม้เด้อ
อ๋อ ลาวย้านลาวจำบ่ได้ ลาวเฮ็ดสัญลักษณ์ ค่ะ โอ้ย อย่าจ่มเด้อแม่เด้อ ให้ย่างแหน่เด้อ คุณแม่สวัสดีค่ะ มาแต่เว็นแท้ กินข้าวกินน้ำไป คะ เกือบบ่มีหม่องนั่ง <laughs> คุณแม่คือสิมาอยู่ใกล้คักแท้ เขาสิบ่ฟ้อนเหยียบแม่ซะบ่ มันเสียงดังเด้แม่ มันเสียงดังเด้นี่ จ๋า บ่แม่นหมอลำ หนูเป็นแม่ครัว ค่ะ จ้า อันแม่ครัวค่ะ แม่ครัว ค่ะ ป๊าด ขนาดคุณแม่อัน แต่สาวๆ ลาวคือสิสวยเนาะ จ้า อ๋อค่ะ มาใกล้ๆ บ่ค่ะ หนูย้านเด้ ย้านแต่เขาฟ้อน เขาเต้นใส่นั่นแหล้ว ค่ะ เวทีเฮาก็บ่ทันแล้ว จ้า <laughs> ตามสบาย มักหม่องใดกัน เอาหม่องหั้นละแม่ จ้า บ่ค่ะ
อันนี้นะ
เดี๋ยวแม่หนูพาเลาะบัดนี้ บรรยากาศ จำได้บ่ล่ะคะ ปูไว้แล้วจำได้บ่ล่ะ ของเจ้าของอยู่หม่องใดน่ะ ค่ะ <laughs> จ้า บ่มีไผย้ายดอก <laughs> เบิ่งก็ได้ส่ำเบิ่งล่ะค่ะ จักของไผเป็นของไผ บอสเอ้ย มาเคลียร์เด้อนี่ ผัวบอสโจเด้อครับ ถ้าผู้ใดอันย้าย ข้อยสิเลือกประยุทธ์ เพิ่นว่า ผัวบอสโจ หมายความว่าจั่งใดน้อ ผัวบอสโจนี่ หัวหน้าข้อยเปลี่ยนไปบ่ ผู้ใดเพิ่นก็อยากได้กลางๆ เนาะพี่น้อง เอ้า มานั่งหยังอยู่นี่บัดนี้ ถ้าไผคะ ฮะ อันแม่นุ่ยลาวบ่ทันมาค่ะ
ฝากบอกลาวด้วยครับ
ว่า
อย่าเฮ็ดเค็มหลายกับข้าว
<laughs> มื้อวานนี้บอกตรงๆ ไม่มีส่วนนะคะ เมื่อวานไม่มีส่วนนะคะ
โอ้โห แล้วผู้ใดเป็นแม่ครัวกับผู้นั้น มีคนฝากตังค์มาให้ 200 เดี๋ยวเอามาให้
อ้าว ขอบพระคุณค่ะ
ป้าเมย์
ป้าเมย์เหรอ ขอบคุณป้าเมย์นะคะ
เดี๋ยวเอามาให้
ขอบคุณป้าเมย์ที่ฮักที่เมตตาแม่นุ่ยมาตลอด
แล้วบอกให้เกลือหมดแล้ว ไปซื้อเกลือแล้วว่ะ
อีหลี เกลือก็กำลังเบิดอีหลี
โอ้ เป็นบ้านลูกสาวกำลังมันทางเล็บ
บ่ทันได้จักคลิปอยู่เนี่ย เอาก่อน
บ่ได้นวดแข้งนวดขาเป็นแน่เนาะ
เอาถามนี่นะบรรดาแม่ๆ นี่สิบ่มีผู้จักคนอยู่บ่เนาะ สาดสาด บ้านโพนค้อแล้วจ้ะพี่น้อง โรงเรียนบ้านโพนค้อ โพนค้อ โพนค้อ
โอ้ย โพนทองตัว
บ่ โพนทองละร้อยเอ็ด โพนค้อ มาเตยเสดิร์ดสอดแจ้งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ และอีกอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋า วันที่ 28 29 30 1 2 ไลฟ์สดกลุ่มปิด บัตรราคา 320 บาท พี่น้องเข้าไปเบิ่งทางเพจใหญ่เพิ่นเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ วันที่ 28 เปิดโตนางเอกใหม่ค่ะ แล้วก็ศิลปินที่สิมารับเชิญเฮาในกลุ่มปิดก็คือ น้องกีตาร์จากรายการศึกวันดวลเพลงแชมป์ 20 สมัย เพิ่นสิมามื้อใดนั่นติดตามพี่น้องติดตาม ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ มันสถานที่กว้างขวาง อากาศดีพี่น้อง บ่มีฝนค่ะ
เมื่อวานฝนตกก็ว่า
จ้ะ เมื่อวานฝนตก
สาวน้อยมาบ่มี
อีก 3 มื้อเพิ่นค่อยสิมาฝนให้เฮาหนีจากศรีสะเกษก่อน
รถแม่เจ้า
เพิ่นสิมาฮูใด
ฮูเจ้า
ฮูนี่บ่
ถอยเลย ถอยเลย
รถเด้อ รถเด้อ
รถตำบ่คือแนวอื่นตำเด้อ ย่าน ย่าน ย่าน
ย่านขวดกระเด็นใส่อันเดียว แล้วก็วันที่ 28 อีกข่าวหนึ่งก็คือ นึ่งข้าวให้พ่อแน่ บอสโจฟีเจอริ่งกับน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องก็เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บอสแน่เด้อจ้า ให้บอสกับอีหล่าน้อย เป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อย 9 โมงวันที่ 28 เรามีนัดกัน ฟังเพลงให้จบ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ นึ่งข้าวให้พ่อแน่ บอสโจฟีเจอริ่งกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ให้มันได้ 10 ล้านวิวพุ้นนะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ดันซอยกัน แชร์ซอยกัน ฮักบอสฮักสาวน้อย พี่น้องก็ต้องกดไลค์กดแชร์ซอยกัน วันที่ 28 9 โมงเช้าเด้อจ้าเด้อ นึ่งข้าวให้พ่อแน่ เอาพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้สะก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ คลิปนี้สำบายดีค่ะ